ผมอยากจะเล่าทุกคนฟัง คดีของศาลอาญาศาลได้มีคำพิพากษาแล้วว่า บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ เวลา ก็พูดง่ายว่า ไม่มีการตกท้ายเรือตามที่ นายแซนกล่าวกล่าวอ้าง เส้นผมสามเส้นที่เกิดจาก ท้ายเรือที่ว่าอ้างว่า น้องแตงโมตกท้ายเรือแล้วมีเส้นผมสามเส้น ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าไม่ไม่น่าเชื่อถือ ทีเนี้ยเมื่อศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วว่า มันไม่มีการตกเรือจริง แล้วก็มีการพิสูจน์แล้วว่าในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้มีการตกเรือจริง แล้วก็สิ่งที่นายแซนมีการกล่าวอ้างในคำให้การในชั้นสอบสวนก็ดี นะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนมีความสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้อง นะคนบนเรือห้าคนเนี่ย ครับในข้อหาประมาทเนี่ย แล้วก็พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ในข้อหาประมาท ผมยัง คิดไม่ออกมาหลายเดือนแล้ว มาประมาณสัก หลายเดือนแล้วแหละนะครับว่า ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะพิจารณาอย่างไร เมื่อเหตุการณ์ที่มีการเอาไปฟ้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ คือมันไม่ได้มีเหตุการณ์ตกเรือจริงตามที่นายแซนกล่าวอ้าง บาดแผลมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือที่มีการ ที่มีการพิสูจน์โดย หมอคนสวยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่หมอคนสวยเนี่ยไปงานศพนะครับซึ่งมีอาจารย์ตินนะ มีอาจารย์ตินไปงานศพเนี่ยและหมอคนสวยไปคุยอาจารย์ตินว่า บาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ ผมก็แปลกใจนะ ศาลอาญาก็มีคำพิพากษาแล้วว่าบาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นะ ทีนี้พอคุณหมอคนสวยเนี่ยไป ไปคุยกับอาจารย์ตินว่า ว่าบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือเนี่ย แล้ว เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะขณะนี้ ดี เอส ไอ ก็สามารถสรุปได้แล้วเบื้องต้นครับว่าหนึ่ง บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ไม่มีการตกเรือจริงตามที่นายแซนกล่าวอ้าง แล้วก็ ไม่ได้มีการตกเรือในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็มีแค่เพียงห้าคน ไม่มีน้องแตงโมอยู่บนเรือแล้ว แล้วก็ ยี่สิบจุดสามหก เนี่ย ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ดี เอส ไอ เขามีข้อสรุปแล้วว่า แตงโมมันไม่ได้อยู่บนเรือแล้วแล้ว และเหตุการณ์ที่มีการไปฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงแล้ว ผมยังแปลกใจผมจะสงสัยว่า ถ้าศาลท่านจะตัดสินอย่างไร เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการไปฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วจะตัดสินว่าแซนผิด หรือกติกผิดหรือจ๊อบผิด มันจะได้ไหมอ่ะ หรือจะบอกว่าไม่ผิด มันจะได้ไหม เนี่ยเพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมัน มันไม่ตรงกับความจริง เออมันไม่ตรงกับความจริง เนาะ เมื่อไม่ตรงกับความจริงแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงถูกไหม ผมยังสงสัยอยู่ว่า เมื่อเหตุการณ์มันไม่ไม่เป็นจริงแล้วอ่ะ ไม่เป็นจริงกับที่ขณะนี้มัน ศาลอาญาก็มีคำพิพากษาก่อนแล้ว แล้วก็ ดี เอส ไอ ก็มีข้อสรุปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ศาลจังหวัดนนทบุรีก็จะมีคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ย จะทำยังไง ผมยังสงสัยอยู่เนาะ อันนี้เป็น เรื่องเล่าสู่กันฟังนะ พยาน พยานหลายปากขนาดนี้นะครับ ซึ่งเรารอสำนวนของศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ผมย้ายถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เร็วๆนะ ผมอยากให้ศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินเร็วๆเพราะว่า เราจะมีการขอคัดสำนวน คดีของน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ว่ามีบุคคลใดให้การอย่างไรบ้าง แล้วก็คนบนเรือให้การอย่างไร นอกจากว่าแซนกติกจ๊อบพวกนี้ ให้การอย่างไร เราอยากดูว่าคำพิพากษาศาลจะออกมาอย่างไร แล้วพยานทุกปากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายอู๊ดนายบอลหรือ คนตกปลาหรือใครต่อใครเนี่ย ที่ไปให้การกับ ศาลจังหวัดนนทบุรีให้การ คดีนี้น่าสนใจ น่าสนใจมากเพราะว่า ล่าสุด สำนักงานอัยการเจ็ด มีคำสั่งคืนสำนวนที่ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนหนึ่งคดี แล้วก็ยี่สิบสองคนหนึ่งคดี ที่มีการแจ้งข้อหาผมในข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มีการไปแจ้งความที่สน.พหลโยธินสองคดี พนักงานอัยการเจ็ดรัชดา มีคำสั่งคืนสำนวนให้กับคณะพนักงานคืนคำสั่งให้กับชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนสน.พหลโยธิน เนื่องจากการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น มีการคืนสำนวนให้แล้วนะ นะครับในคดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตำรวจกับ ยี่สิบสอง ตำรวจแจ้งความผมสองคดี ครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ พนักงานอัยการคืนสำนวนไปแล้ว งานสั่งงานแต่ไม่เคยจัดหางบประมาณจัดสรรมาให้ตำรวจทุกจังหวัดทุกโรงพักในเขตจังหวัดสมุทรปราการ คุณถามว่าคุณก็รู้ดีอยู่แล้วคุณใช้เขาทำงานแต่เขาไม่มีเงินที่จะต้องไปทำงานเงินสืบสวนสอบสวนได้สักกี่บาทหนึ่งผมถามหน่อย จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่รู้ข้อมูลตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็รู้จักตำรวจทุกโรงพักในเขตจังหวัดสมุทรปราการรู้ดีว่าเขาเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรเมื่อก่อนเนี่ยมีบ่อนนะครับบางโรงพักมีเจ็ดบ่อนบางโรงพักมีห้าบ่อนบางโรงพักมีสามบ่อนปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่คุณมาดำรงตำแหน่งผู้การจังหวัดสมุทรปราการไม่มีกิจกรรมความผิดแม้แต่อย่างเดียวเลยนะครับ คุณทำธุรกิจนะในนิคมอุตสาหกรรมคุณทำธุรกิจของคุณเกี่ยวกับเรื่องของในในลักษณะของการขนส่งคุณมีรายได้นะครับเป็นผู้การจังหวัดแต่ผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ยไม่มีรายได้มาทำงานนะครับ ต้องไปตั้งการตีไก่นะผมเห็นผมเข้าใจได้ว่าตำรวจเนี่ยในจังหวัดสมุทรปราการ ไม่มีงบประมาณในการที่จะเข้ามาทำงานคุณสั่งอย่างเดียว เดือนนี้ต้องมีเป้าหมายยังไงต้องจับอาวุธปืนยังไงต้องจับยาเสพติดอย่างไรต้องจับแบบไหนนะ ในอดีตที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เคยเกิดเหตุการณ์การยิงกันนะครับในผับแห่งหนึ่งนะแล้วก็มีรองผู้กำกับสอบสวนท่านหนึ่งนะครับเป็นคนรับผิดชอบซึ่งปัจจุบันเนี่ย ได้รับตำแหน่งเป็นผู้กำกับไปแล้วยศพันตำรวจเอก มีการวิ่งเคลียร์คดีนี้นะครับมีการจัดเงินนะครับหนึ่งคันรถปิกอัพให้กับ พันตำรวจเอกท่านหนึ่งดีกว่า ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน พันตำรวจเอกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับรับเงินสินบนหนึ่งล้านหนึ่งคันรถปิกอัพครับพี่น้องประชาชนไม่ใช่รถกระบะนะหนึ่งคันรถปิกอัพนะ นะผมไม่บอกว่าเป็นรถอะไรแต่ว่ามีการเอาเงินมาปิดคดีในการฆ่าคนตายหนึ่งคดีนะครับหลังจากนั้นมานะครับก็มีการ ทำธุรกิจผิดกฎหมาย พันตำรวจเอกนายเนี้ย ปัจจุบันถูกย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับเนื่องจาก มีการพูดคุยกันทุกฝ่าย ว่าสมควรที่จะให้พันตำรวจเอกท่านนี้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้ ออกจากพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วซึ่งก็ออกไปแล้วนะครับคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายที่ผ่านมาก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผู้การจังหวัด ยังไม่ยอมหยุดยังตั้งกรรมการจะมาเชิญผมไปสอบปากคำ นะผมบอกเลยว่าถ้าผมจะมาสอบปากคำผมสู้เอาหลักฐานผมไปดำเนินคดีกับผู้การจังหวัด กับ ท่านตำรวจท่านนี้ดีกว่าไหม นะเพราะเรื่องนี้ ผมเสนอเนี่ย ไปยัง ท่านประจบวงสุขเรียบร้อยแล้วท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอท่านทวีสอดส่อง นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรียบร้อยแล้วเสนอไปยัง เลขาธิการปปสด้วยเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ให้นำเสนอเรียนท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ความจริงนะคุณอนันต์ชัยชาญเนี่ยรองผู้การสิงห์บุรีเนี่ย มารักษาการอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย คุณอยู่สมุทรสิงห์บุรีแต่เสือกจะมาสอบผมที่สมุทรปราการนะ ผมเตือนคุณก่อน ผมอยู่ของผมดีๆนะครับแต่คุณหาเรื่องมาสอบสวนผมนะ คุณใช้อำนาจอะไรมาสอบสวนผมผมถามหน่อย คุณใช้อำนาจอะไรครับมาสอบสวนผม เออ นะคุณใช้อำนาจอะไรมาสอบสวนผม นะ เขาเรียกไงงานไม่ทำหาแต่เรื่องเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้เอาไหมในสมุทรปราการไม่ใช่ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าโรงงานเถื่อนของเถื่อนอยู่ไหนนะใครทำอะไร เอาวิดีโอมาเปิดกันไหม เดี๋ยวคนที่รับเงินรับผิดชอบอ่ะผมคิดว่า คนที่เป็น คนยิงคนตายอ่ะ นะครับเขาได้ขู่ไว้นะว่าหากมีการจับกุมเขาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาคลิปมาเปิดตอนที่เขาเอาเงินให้นะครับยศพันตำรวจเอกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นพลตำรวจตรีนะผมจะบอกให้เดี๋ยวคุณจะปวดหัวเปล่าๆนะ หลายเรื่องผมอยู่ของผมดีๆแต่คุณมาหาเรื่องผมเนี่ยเดี๋ยวผมว่าคุณจะเหนื่อย ผมคิดว่าคุณอยู่เฉยๆดีกว่านะ ถ้ายังไม่หยุดอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานมาให้ดู แต่ผมไม่เอาหลักฐาน มาให้คุณดูในสื่อนะครับ ผมเอาไปดำเนินคดีกับผู้การจังหวัดสมุทรปราการกับพวกเลย ดีกว่าไหม อ่าดีกว่าไหม ผมมีหลักฐานหลายอย่างนะแต่ผมยังไม่อยากยุ่งแต่ถ้าคุณอยากยุ่งกับผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ผมชอบนะครับผมบอกให้นะเรื่องไม่ทำหาแต่เรื่องเนี่ยนะครับผมอยู่ของผมดีๆ เดี๋ยวจะเหนื่อยผมจะบอกให้นะ พี่น้องประชาชนครับ ผมได้มีการ ดำเนินการเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า